นี่ท้องสองเดือนนะเว้ยลูกมึงนี่จะเอาไว้ไหม มึงปล่อยกูนะ
หมอบอกว่าเราเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าระยะแรก ก็แหงแหละ เพราะโรคนี้มันห่วยแตก
ช่วงนี้คุณดูเครียดๆนะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้เสมอครับ
ห่วยแตกทั้งผู้ชาย
แกดูนั่นดิ เมื่อกี้ฉันเห็นมันเข้าห้องบอสอีกแล้วอะ จริงด้วย นี่ขนาดที่ทำงานอะมันยังไม่อายเลย
ห่วยแตกทั้งผู้หญิง
แกโอนเงินมาให้ด่วนเลยนะ แม่แกไปติดเงินเจ้าของบ่อนอีกแล้ว
นี่แม่ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอพ่อ ทำไมพ่อปล่อยให้แม่ไปเล่นอีกแล้วอ่ะ
ห่วยแตกกันทุกคน
ฮัลโหล
เธอทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ยอมรับโทรศัพท์
ฮะ ออกมาข้างนอกกับเพื่อน เดี๋ยวว่างแล้วโทรหา
นี่ออกไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วใช่ปะ
เออ ก็รู้แล้วจะโทรมาอีกทำไมวะ
โทรมาอีกทำไมวะเหรอ ปอน นี่ท้องสองเดือนนะเว้ย
เอ้า เรื่องนั้นเราคุยกันแล้ว แค่ออกมาข้างนอกกับเพื่อนอ่ะ แยกแยะหน่อยดิ ถ้างี่เง่าอย่างนี้ใครจะไปอยู่ด้วยได้วะ
ปอน ลูกมึงนี่จะเอาไว้ไหม
ถ้าต้องอยู่แบบนี้
มึงปล่อยกูนะไอ้หื่นกาม
เดี๋ยวนี้คุณกล้าพูดแบบนี้กับผมเลยเหรอ
เออ มึงไล่กูออกเลยดิ มึงจะไงกับกูวะ
บอกให้โอนมาก็โอนมาสิวะ
หนูโอนเอาไปให้ แม่ก็ไปเล่นอีกปะ
ไอ้ลูกอกตัญญู
พูดดิมึงจะเอาไง ฮะ
ไม่ขอทนอยู่ต่อไปดีกว่า
ใครใครเหรอคะ มีมีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
มีอะไร
คุณมาทำอะไรอยู่วันนี้เหรอคะ
เธอมายุ่งอะไรด้วย ตาก็บอด เสื้อผ้าก็ขาด
โอนมาให้ด่วนเลยนะ
ไอ้โรคจิตออกไปนะ อ๋อ ฉันนอนอยู่บนนี้ค่ะ ส่วนเสื้อผ้า ช่างมันเถอะค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ฉันอยากรู้จริงๆเลย ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะสวยขนาดไหน
ดีแล้วแหละที่เธอมองไม่เห็น เธอจะได้ไม่ต้องเห็นความน่ารังเกียจของคนบนโลกนี้
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งดีๆอยู่เลยนี่คะ
เธอจะไปเข้าใจอะไร ตาก็บอด เธอไม่รู้หรอกว่าชีวิตฉันเจออะไรมาบ้าง
แต่ฉันว่าการที่เราเกิดมาแล้ว เราต้องใช้ให้คุ้ม ฉันก็หวังนะ ว่าสักวันฉันจะกลับไปมองเห็น
สักวัน เธออาจจะกลับมามองเห็นก็ได้
สักวันคุณก็อาจจะมีวันที่ดีกว่าวันนี้ก็ได้
เธอกินข้าวหรือยังอะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ